โอ้ย
โอเค
ติดติด เยอะ ไม่กี่ตัวแต่ที่เหลือ ไม่รู้ว่า เอ center A center
อืม
น้องกีน้องกีโคตรปั่นเลย ใช่ ใครนอนตีนะ ใคร เอ เอฟ เค Let's go here we go โอเค
ไปซิงไปซิง
คิว
เราไปล่างขวา
ถ้าได้ค่านะคะ
เขาให้เข้ากลางไม่ใช่หรอ
แล้วเขาพูดว่า A center เหมือนไปไหน
ไม่เขาบอกให้เราเข้ากลางนะผมไปคุณเคบอกว่าให้ไปตัดคน
ไม่เจอ
ครับเข้าเลย
ฝั่งตรงข้ามก็ฆ่า monster
เราถึงก่อน
เจอฝั่งตรงข้ามรีบปล้น ฆ่าคนเพื่อที่ว่าเราจะปล้นของเขาไม่ให้เขา
ดิฉันก็จะตัด
ไปให้
ดิฉันก็จะไม่ไม่ไม่ตีไม่ตี
ได้ ซ้ายบนนะโอเคค่ะ
แต่
อุ๊ย
มาแล้วไม่ต้องซ้ายบนมันมา
แต่โดนในพี่โอโร่ต่อยตาย
โดนลุม
หน่อย
กำลังจะ
โอเคค่ะ
ตาย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์บน
I will follow your
หรือว่า ใกล้ๆไหมเดี๋ยว
location
เริ่มมาแล้วนะเริ่มมาแล้ว
เต็มเลยอะ
เยลโล่เข้า
คุณเคนเดี๋ยวนี้กำลังตามไปค่ะ ใครรู้สึกว่าโดนลุมแชร์ location นะคะ
แม่งดักเกิดว่า
ที่เหลือตีฟ้าเลยครับ
แม่งดักเกิดอีดอกโคตร
เยลโล่มานะเยลโล่มาเยลโล่ สวย
เต็มที่นะคะ สิบแปดนาที
มันตีมันตีมัน
พยายามสังเกต ของตัวเองด้วยเผื่อเต็มแล้วเราลืมส่งนะคะ
ตายแล้วมันนิ่งอยู่ตายมันตายมันตาย
ว้าว ราชันมังกร ว้าว
เป็นโยนปอน
สุดยอดปรบมือ
เลยลงบอลให้หน่อยลงบอล ไปเดินเลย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  ว้าว
เราเรา ให้คะแนนเกรวม
ตามตามตามเราต้องตามฮอน
หนิงกำลังวิ่งไปนะคะ
ออนเลยนะออนนะพยายามเดินบนออนนะ
บีเดินอ่าเอมิต้าเดินไปตรงกลางครับเอมิต้าเดิน
เรานำอยู่นะ
จิกจิกเลยจิกจิกเลยจิกจิกเลย
คะแนนอะเรานำอยู่นะ
ด่วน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 
ขึ้นดีกดทางขึ้น
มาที่ล่างก่อน
เข้าทางขึ้นเลย
ตรง
ฮะมาตรงไหนนะ
โอเคค่ะ
เราไปกลางคุณแอม
หนิงพยายามตาม location ทุกคนไปนะ
อ๋อลมโอเค
เดี๋ยวหนิงไป support
โอ้ยอยากค้าง
โอ้ย
ขอส่งผลไม้ก่อน
เกมค้างอ่ะคุณแอม
เดิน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 
ดารินก็ค่อย
คุณเป๊กเดี๋ยวหนิงตาม location คุณเป๊กไปนะ
ลมอยู่
วิ่งเลย
ดารินกำลังกลับเข้าไปใหม่นะเกมหลุด
เหลือเวลาอีกสองนาทีที่เราจะไปตรงกลางกันยังมีเวลานะคะ
คุณแอมเดี๋ยวดารินตามไปที่หลังเมื่อกี้ดารินไปขวาง
ขอความร่วมมือ
โอเคจ้ะ
คนให้เขาอยู่
ทุกคนไปตรงกลางด้วยนะ
มันยังอยู่ลม อยู่ลมอยู่อยู่ลมอยู่ พี่โป้พี่โป้หิวหน่อยจะตาย
ผลเกิดผลเกิดอะไร
Fast move fast kill
ตาย ว่า
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงไอคนนี้ตัวใหญ่มากเลย อยากปล้นอ่ะ
อย่าติดไฟเยอะอย่าติดไฟเยอะ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ว้าย
น้องเอ็มน้องเอ็มไปแต่น้องเอ็มไปแต่
ไปแต่ไปแต่นะดารินไปแต่พี่โป้ไปแต่
โอ้ยมิวเชคได้นี่
เฮ้ยมันได้แต่แล้วเหรอ
โห
อุ้ยเฮียเปาโลเปียโล
ไปขวาบนครับไปขวาบน
อีกห้าสิบวินะคะ
โอ้ย
fifty second
ดารินเกือบถึงมาแล้ว เมื่อกี้
please move to middle
ดารินกดเกิดกด
โอ้ยไอ้เหี้ย
to kill Maya
เกิดบ้านกดเกิดบ้านเลยเราเราเกิดขวา
ใช่ อย่าลืมส่ง อย่าลืมส่ง item กันนะคะ
กดเกิดบ้านกดเกิดบ้าน
อย่ามาฟันกูไอ้เหี้ย
ข่าวดีตอนนี้เรานำอยู่นะ แต่เราไม่อยากชะล่าใจอ่ะ ไป
วิ่งลงอ่ะ
ไปตรงกลางกัน
อย่าสนไฟอย่าสนไฟไปเอาแต่ก่อน ได้แล้วหมดได้แล้ว เอาไปด่วน มันเดิน
หกวินะคะ five four three two one
ที่ทัดตี ที่ทัดไปเลยไปเลย
ของรางวัลโอเคนะ ขอให้เราชนะนะ
ไอพี่โอโรอยู่ตรงนี้
ตามแต่ตามแต่
อยู่กันเยอะๆ อยู่กันเยอะๆ เกาะกลุ่มกันไว้ตรงกลาง
ไปตามแต่ดารินตามแต่ตามแต่
ตามตามอยู่ค่ะ
ชุบเพื่อนได้ชุบนะคะ
ว้ายตาย
บางทีมบางทีมไม่มีพระไง
ดารินโยนแข็งใส่แล้ว
โอเค ไม่แต่แต่แต่เออ
ไม่ก็
โอ้ยแม่งเล่นไม่ได้เลยลมพักเลย อยู่ไหนวะนั่นแต่โอ้ตาย
โอเค เห็นแต่ละ
Good คุณลี สุดยอด รอบแรก กิวเราฆ่ามายาได้นะคะ
วิมันว้าวแล้วด้วยเมื่อกี้
แม่งดอกตาย โปก็ตาย
โอเค กลับมาลูปเดิมนะคะ ใครต้องการความช่วยเหลือแชร์ location กันเลยค่ะ
ยังยังไม่ warp ยังไม่ warp ตีแต่ตีแต่ตี
เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาเดี๋ยวหนิงเตือน
เออสวยสวยสวย
ใช่ ใจฟูมากเลยอ่ะ
อุ้ยตาย
แบบกิวเราขึ้นชื่อตรง
แต่ไม่เดินอ่ะ
ไม่
กลางว่าเราฆ่าได้
แต่ว้าไปแล้วค่ะ
เดินได้ละรับไปละโอเค
เออขอให้เราชนะนะ ช่วยช่วยกันค่ะทุกคน ทั้งสองทีมเลยค่ะ ทีมคุณบอมแล้วก็ทีมของหนิงนะคะ ช่วยช่วยกัน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
<laughs> ยังมีสติอยู่ยังมีสติอยู่
หล่น
โอ้ย
มาจูเว่ได้
เก่งมาก
โอ๊ยไอ้เหี้ย
กีบินไม่ เอ เอฟ เค นะคะ Very good. I'm glad to hear that.
ก่อนครับเดินไปหาแต่ก่อน
นะมาสนุกไปด้วยกัน สิบสองนาทีทุกคน
เขาบนเขาลงเขา
เต็มที่เต็มที่
ถ้าทางนั้นมาบอกเลยนะ มันกำลัง
น่ารักมาก ชื่นใจจังเลย ตรงกลางเยอะใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
มีตัวหลุดเข้ามาเนี่ย
อ่า
เฮ้ย
จะเป็นผู้ชายเกาหลีให้ได้เลยนะคะ เพราะบอกว่า
ตายหน้าบันไดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปใหม่
ชอบดูซีรีส์เกาหลีน้องคิดเลย โกนหนวดให้เลย <laughs> เกี่ยวไหมโว้วอย่าชะล่าใจนะ คะแนนมัน มันมันมันบี้เราได้อยู่นะคะ
มี แม่งโคตรเยอะอะตรงเนี้ย เคลียร์ไว้เคลียร์ไว้เคลียร์ไว้
โอป้าคิดค่ะอ้อล้อมากเลยค่ะ
โอ้ยอีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแต่ยืนขวางคนอยู่อ่ะ
โอป้าคิดนะคะ
เคลียร์แล้วไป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 ทำแต่ด่วนเลย
โอเค สามสิบสามสิบวิค่ะ ไปตรงกลางนะคะ Please fast move to middle same to kill Maya go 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 go
เดิน ไม่ได้อีเหี้ยเอ้ย
โอ้ยโดนลุมอย่าทำฉันเดี๋ยวหนิงกำลังจะวิ่งไปค่ะหนิงตายระหว่างทาง
โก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 ฟาฟาเลย
อุ้ยโดนนำแล้วอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่งตามฮอนกันใช่ไหมคุณแอม
วิ่งตามฮอนตามฮอนเลยตามฮอนเลย
เควนชานาเควนชานาโย
เฮ้ยเดินอ้อมด้วย
เดินแต่ครับเนี่ย
ได้สิได้ได้อย่าใจเสียได้อยู่เราแก้เกมได้อยู่ นี่ไงตรงกลางอ่ะมีแต่พวกเราเนี่ย
โอ้ยเดินไปไม่ถึงฮอนสักที
นี่นี่ห่างกันไม่เท่าไหร่คะแนนเนี่ย
เอายังเอายัง
มีอะไรคุยกันเยอะๆสื่อสารกันในทีมนะคะใช่ใช่ตรงกลางเขาเริ่มมากันละส่งส่งซิกกันได้นะ
อุดเยอะนะครับอุดเยอะรีบเดินขึ้นไปเลย ลิงเขา
เดี๋ยวหนิงอ่านเดี๋ยวหนิงอ่านแชทเพื่อนๆเรื่อยๆด้วยค่ะ
มีแก๊งบอลออสเตรเลียอยู่แล้วพี่
นี่ equal point
ใช่ใช่
คะแนนเท่ากันแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้อง
โอ้โห เย
คะแนน้เข้าตอนนี้คะแนนเข้านะพยายามยื้อไว้
โดมิโนเย่กิวเราดีใจโอเคเราได้คะแนนเยอะละเราพยายามเกาะกลุ่มกันไปไหมเราจะได้ไม่ต้องโดนปล้นระหว่างทางเพราะว่าตอนนี้เรา
ช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนได้
ฆ่ามายาแล้วเราก็จะได้คะแนนหนึ่งพันใช่ไหมเดี๋ยวเราไม่อยากให้มันปล้นคะแนนเราไปอ่ะเราเราค่อยๆเดินกันไปด้วยกันไหม
โอ้ยตาย
ทำไมคะแนนมันนำ
ส่งของส่งของ
เราจะแพ้ mechanic อะมันได้ mechanic ไง
อืมพยายามหาทางลัดให้ตัวเองอยู่ เดี๋ยวต้องโดนปล้นแน่ๆเลย
คือถ้าเขาได้ mechanic เยอะแต่ถ้าเราถือแต่
ใช่
ถือแต่ถือแต่ยาวยันจบเราจะชนะเขา
ไม่ไม่ให้
จริงเหรอ
ฉันไม่ให้พวกแกหรอก
ไม่ไม่ใช่คนที่ได้แต้มตอนสุดท้ายเหรอ
ไม่ครับไม่ไม่ต้องนับคะแนนครับ
ว้าว
นับคะแนนจากแต่ใช่ปะ
สแลชเขามาว่ะ
นับคะแนนทั้งหมดรวมกัน
นับคะแนนทั้งหมดแต่ว่าแต่สุดเดี๋ยวแต่สุดท้ายมันจะคูณป่ะคุณแอมเดี๋ยวคะแนนถ้าแต่ถือได้กดรัว
ไม่แต่เราถือยาว ก็ถ้าเกิดเราไม่ได้สุดท้ายมันก็ไม่คืนอยู่ดีไง
โอ้ยโอ้ย อย่าทำฉัน
ว้ายตายไปไม่ได้ตาย
หนิงยิ่งกว่าโจรวิ่งราวอ่ะสับขายับเลยอ่ะไม่ให้มันจะมาฆ่าหนิง
เอ้ยบ้าบอคอแตก เออเออเออ
ตอนนี้หนิงกองโจรแล้วนะหนิงดักบอกเกิดละหนิงไม่ให้ใครมาส่งผลไม้อย่างนั้นแหละ
สวย
เดซโซนนะตรงตรง
ไปไหนเนี่ยรีบเดินรีบเดิน
ว้า ว ภูมิใจจังเลยอ่ะกิวเราขึ้นชื่อไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้เพียบเลยวะ
กำลังไปถึง
ว้ายติดแข็งแข็ง
คะแนนยังสูสีกันอยู่นะคะ เผื่อใครอยากส่งผลไม้นะพิกัดซ้ายบน
ไอพีโอโล
ตรงกลาง
โอ้ยเปียโลไอ้เปียโล
ส่งได้นะไม่โดนลุม
แป๊บนึงค่ะขวางให้อยู่ มึงไม่ต้องไปอ้าย
เฮ้ย
Start point below left is safe for us. If you want to send the point
โอ๊ยตาย
below left
ช่วยด้วยอีดอกขึ้นไม่ได้เลย
is okay.
เดินไปขวาบนเดินไปขวาบน
อย่าไปล่างซ้ายนะคะ คุณลีบอกมาเรามา
ไปขวาบนแล้วถ้าสมมติเดิน
เรามาซ้ายบนกันปลอดภัยค่ะ
คุณแอมเดี๋ยวเราตายแล้วไป safe zone กัน
ได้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 
เพื่อไม่ให้มัน ขโมยบัฟจากเราด้วย โอเค everyone go to middle the same ยี่สิบสี่วินะคะ มาแล้วมาแล้วเจ็ดนาทีสุดท้ายแล้ว
ไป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 
สิบห้าวิแล้วค่ะ fifteen second go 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 ไม่ให้หรอก มามาอยู่เกาะกลุ่มกันเร็วไม่ให้มันฆ่าเราได้
โอ้ยตายตาย
อีดอกแล้วแดนเซอร์มาตีแดนเซอร์มาตีไอ้นี่ค่ะดารินตี element ให้อยู่นะคะ
มาแล้วค่ะมายาเกิดแล้วค่ะ
เฮ้ยมีคะแนน
จริงเหรอดาริน
ดารินตีให้อยู่ค่ะแป๊บนึง
นั่นไงหนูโดนฆ่า
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยไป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 อยู่ไหนอยู่ตรงไหนดินหรือ
ไม่เป็นไร
ดารินอยู่ตรงไป
อะไร
มากันเยอะๆนะ
ค่ะ
โอเคกำลังไปอ่ะ
มันมันก็วิ่งมาค่ะเราก็วิ่งมา
ติด
ต่างคนต่างรู้ mechanic กันไง มามามาตรงกลางเลย
ดารินดาริน
โดนฆ่ากำหมัด
ขา
ดารินดาริน
คะ
กดเกิดบริเวณใกล้เคียง
ดารินต้องมาอยู่กับแต่ครับเพราะว่าดารินเป็นตัวดึง damage เขาอะ
อุ้ยใครลากมันไปตรงนั้นน่ะ
ได้ได้ได้แป๊บนึงนะ
ดารินไปแต่เลย
โอเคค่ะไปละถึงละ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไปเลเมนตายแล้วไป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 
มาอยู่ตรงนั้นล่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ ขึ้นมาข้างบนนิดหน่อยนะคะ มายาเดินเล่นอยู่นะคะ
งั้นดารินไม่กดตามคุณแอมนะดาริน
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่ดารินไม่ต้องตามพี่ดารินไปไปจัดการไอ้พวกนั้นเลย
ชุบเพื่อนได้ชุบนะ ว้าน้องกีขึ้นชื่อด้วยค่ะ โอ้นัวมากตอนนี้คุณพระคุณเจ้า อืม พี วี พี ที่ทำตัวมาทั้งหมดมาใช้กันคืนนี้นี่แหละ มา มาสิ เอาดิ เออ นัวมาก
ไปเลยไปเลย เหลือใกล้จะห้านาทีแล้วต้องถือแทนนานๆแล้ว
ห้านาทีสุดท้ายนะคะ
พีเลือดน้อยใช่ไหม
ไออาหาร กิดกิด on the beach อะ
เจอเจอคน
เอามาเพิ่ม max เอช พี ตัวเองได้ด้วยนะตอนเนี้ย กดยับยับเลยค่ะ
โอ้ข้างล่างก็เยอะ
ขวางอยู่ค่ะ
นี่นี่ เริ่มคูณแล้วคะแนนจะเริ่มคูณแล้ว
คะแนนเรานำอยู่นะ
นี่
แต่แบบปิ่มปิ่มมากเลยอะสูสีมากเลยอะ
มันตามหลังเราเยอะ
แต่เรานำแล้วนะ
กินแล้วรีบลงนะพี่ ทางเดิมทางเดิมทางเดิม
ยื้อเวลาเอายื้อเวลา เลยไม่มีคนเลย เฮ้ยนิดหน่อยมีนิดหน่อยมีนิดหน่อย เอาคอม
ไหนขวาวะนี่เขาวิ่งซ้ายนี่
เออซ้ายหรือขวาวะ
ค่าได้ค่าปล้นได้ปล้นนะคะ
งงมากอีดอก
รีบมาส่ง
ไป safe zone กัน
นำแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขึ้นบนไป
ใจฟูมาก สี่นาทีสุดท้าย
อ้อมไปแต่ตามแต่หน่อยต้องแอบลง
อย่าเพิ่งวางใจนะ
ใช่ใช่
เกาะกลุ่มกันไว้เยอะๆนะคะ
วิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีวะ มีมีมี
สวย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 
ว้า
ไปใกล้ๆแล้วค่อยวาง
ใช่ใช่หนิงก็เป็นหนิงอ่ะส่งของบ่อยมากคือหนิงไม่ต้องรอให้เต็มใช่หนิงกลัวโดนปล้นเหมือนกันเหมือนกัน
รอรอมาเลย
แล้วเสียบอสด้วยเนี่ยมันนี้อยู่
ใช่ใช่
ผมกลัวมันเป็นเขาขวาง เนี่ยคะแนนมันอยู่ดีมันขึ้นมานำเฉยเลยเนี่ย
มันได้บอสไง
โอเคตอนนี้
หล่น
วิสาดวิแรงอยู่ตรง
ตายเอาชิบหายแล้วแต่โลน
มาก
กลาง
ชิบหายแล้วโอ้ตาย
ไป มันเกิดอีกแล้วมายา
โอ้
ต้องรับก่อนตายพี่
อืมอย่าพูดเลยแซด
ไปรีบไปโดนด่วนเลยต้องด่วนเลย
วอลล็อกมันแพ้แอดอยู่ละ
สามนาทีทันไหมนั่นน่ะ
ไปไปกัน ฟาดมูฟ
ถ้าเราเข้าถึงมันอ่ะได้ค่ะ
to middle please
อย่ามาขวาง
แมตช์วันนี้มายา
มันได้
กูได้ไหม
เขาเดินเล่นเนาะเขาไม่อยู่ตรงกลางเพราะอะไรอุ้ยมีเช็คนำมา
mechanic เยอะอะมันได้ mechanic ได้อะไรเยอะอะไอ้พวกเนี้ย คะแนนมันห่างนะอย่างเงี้ย พี่ว่าตัดสินใจผิดว่าที่วิ่งออกอ้อมออกนอก
โอ้
มันต้องไปขวาอะ
อืม
พอยไฮแดน
แต่ไม่
มันตัดสิน
แอด
เป็นไรไม่เป็นไร
ใจผิดเลยวิ่งออกนอก
ทำไมอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้นะไม่อนุญาตให้ชนะนะไม่ได้นะ สองที่สุดท้ายนะเต็มที่นะ นี่คะแนนคะแนนเราขึ้นมาละคะแนนเราขึ้นมาละ
ด่วนรอไม่ได้เลย
โอ้โหคะแนนห่างเยอะมาก
สนามหลัก ยังไงไม่รู้อะ แต่สนามเราต้องไม่ขี้เหร่อะ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ดูไปตายไม่รู้ เนี่ย
เย้
โอ้พี่
very good
ตายไปแล้วซ้อ
เอาเหรอ อายาลินชุบแล้วด้วยเลือดเท่านี้
อุ้ยสวย ไปเลย
ตอนนี้สถานการณ์ Start Spot
เฮ้ยเฮ้ยเราไม่เราไม่ขึ้นเสาเหรอ
below left is safe for us
เดินบนไปขวาไปหา safe zone เรา
ใครอยากใครใครอยู่ใกล้ซ้ายล่างมาได้นะ
มันนาทีเดียวอ่ะ
ทีเดียวแล้วดาริน
ปลอดภัยนะ
กดเลยกดเลยกดเลยไม่ต้องตามหรอก
สงสัยเราพลาดแต่แต่ไม่เป็นไรนาทีครึ่ง
อ่ะไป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 
เดินเดินมันมานะมันมานะเดิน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 
ดารินอยู่ดารินอยู่ตรงนี้นะ
กดรับไปกดรับไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีหลับแน่ๆตรงนี้ แต่เดินไปก่อนมันยาวทางทางมันยาวทางมันยาว
โอ้
หนึ่งนาที
นาทีนั้นผมตีไปดู โอเค ที่เหลือพยายามตามแต่นะครับ
ห้าสิบหกวิห้าสิบหกวิ
งั้นจะตายครับ
โอเค the last minute
ต่อไปว่าไม่เหมือนหน้าที่ผม
มันจะตายดีไหมไม่ไม่ยอมมาเติมเลือดอ่ะมันจะตก
freestyle to kill everyone
แล้วแต่มันจะตกที่เขา
สี่สิบวิสุดท้าย
มีวางไหม
สามสิบวิครับสามสิบวิ
เอ็มเข้ารูเข้ารู
เข้าเวลาเลยเข้าเวลาเลย
ซ้ายเอ็มเอ็มเข้ารูซ้ายเอ็มเข้ารูซ้ายอย่าเดิน
ซ้อมกันมาตั้งหลายเดือนเนาะ
เอ็มเข้ารูซ้าย
วันจริงสักทีนะวันนี้
โอ้โหโอ้โหเสียเสียพี่
เข้ารูซ้าย
ก็บอกแล้ว
หล่นนะ พี่โอโร่เทไอเวน
มันเสีย
แล้วคนฆ่าคือไอพี่โอโร่อ่ะ
มันเสียอยู่ แล้วล่ะเพราะว่ามันเดินอ้อมขนาด
Point a bit to follow them อืม
เออตาย ไม่เป็นไร
สิบนาทีสุดท้ายค่ะส่งคะแนนไม่เป็นไรเต็มที่เต็มที่ละ
เล่นพลาดกันเองแบบ แครี่แต่พลาดเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคน
เขารอก็เท่แล้วอะเอาจริง
สนุกแล้วสนุกแล้วเต็มที่
แต่ประเด็นว่าก็ก็เล่นยากแหละก็เล่นยากแหละคุณแอมเพราะว่าถ้าเราถ้าเราแบ่งไปถ้าเราแบ่งไปเล่น
ไม่เป็นไรนะ
mechanic อะเราสู้ไม่ได้
ขอบคุณมากนะคะทุกคน I want to say thank you everyone to join tonight ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ห้องสองเราก็ตามห้องแรกเราก็ตาม
ทีมเวิร์กเราดีมากเลยอะเราสื่อสารกันดีมากเลยอะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ห้องสามเราได้เยอะแต่ว่า ห้องสอง ขอบคุณทุกคนครับ
แสดงว่าเราก็ ว่างยาวแล้วใช่ปะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าง ยาวๆ
โอเคดีเลิศ
<laughs>
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้วเก่งแล้ว
โอ้ยปวดหลัง